ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันคุณทีวีนะครับแล้วก็เห็นเปิดตัวหน้าจอปแปลกๆอ่งนี้ก็คือเรามาที่ห้างซิค่อนบางแคนะครับรู้อยู่แล้วว่าโอ้โหห้างนี้เขาจัดใหญ่เลยนะเดี๋ยวจะพาไปย้อนอดีตนะครับเข้าสู่ในยุคข,ของโรมันนะนะทีมงานคะศาสตราวุธกู้แผ่นดินที่จริมีอยู่4ี่สีมนะแต่ว่าช่วง30สิงหาถึง10กันยายนี่เราจะมาพามาชม เีมของจอมทัพโรมันนะครับแล้วก็จะมีตอนเขาแบ่งเป็นตอนๆน,นะตอนที่2ก็คือช่วงของ13-24กันยายนนะจะเป็นศาสตราวุธผู้แผ่นดินนะครับนี่ดูการแต่งกายแล้วนึกถึงหนังเรื่องอะพะนเรศวนนะน่าจะเป็นนะเพราะเกราะเกราะเขาแล้วก็จะเป็นตอนที่3ก็จะเป็นบัลลังก์มังกรนะครับในยุคข,ของฉินนะ จะ,ะจัดในช่วงของ27กันยาถึง8ตุลาคมนะครับที่สีคอนบางแคนะแล้วยังไม่หมดยังไม่หมดนี่เขาจะมีะตุก๊กตานะดูตาทางเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่เป็นแบบว่าหุ่นขี้ผึ่งนะก็จะเป็นธีมในยยกที่อ,อสศวนแห่งโคกูระยอนะน่าจะเป็นของอ อะไรนะเกาหลีนะน่ะก็จะมีจัดในช่วงของ1 1บ3ถึง23ตุลาคมนะครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวในยุคแรกก่อนคือยุคโรมันนะเนี่ยพอเข้าห้างมานะครับเข้าห้างมาเดินผ่านประตูมานะครับก็จะเจอร้านแมคกโดนัลนะครับแล้วก็จะเจอเนี่ยคุณนะอศวินอัศวินจอมทัพโรมันสตราวุธกู้แผ่นดินบัลลังมังกรฉิมอซินแห่งกุรยอยอดนักรบสยบศึก ผนึกแผน่นดิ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 นโอ้โหเป็นไงล่ะ,ละเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่าข้างในมีเขาจัดสวยไหมไปดูกันครับนี่นะครับหน้างานนะเขาจัดเป็นแบบกำแพงเลยนะจอมทัพโรมันนะครับเมื่อกี้มีนักสู้นะมีหรือว่าเรียกว่าอัศวินนะครับเข้าไปในข้างในแล้วอันนี้ก็เป็นแผนที่ตะลุยงานเราจะพามาตะลุยงานก็เขาจะจัดเป็นโซนๆครับกรุงอเล็กซานเดรียกรุงโรม แล้วก็เมืองกอนะครับมีอยู่3เมืองนะ,ะลืมบอกไปเลยครับว่างานนี้งานจอมทัพโรมานะครับจัดตั้งแต่วันที่30สิงหาคมถึง10กันยายนที่ซีคอนบางแคฮอล์นะครับนะฮะป่ะเราไปดูกันครับนี่ระหว่างทางาเ่อเขามีสแกน QR โค้ดยนะน่าจะเป็นประวัติเป็นความรู้นะกรุงโรมเป็นเมืองหลวงของประเทศอิตาลีนะในอดีตกรุงโรมคือศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันอันเกรียงไกรโอ้โหทำไมเราต้องทำเสียงแบบ อ่ะไปแล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับโอ้ดูการแต่งร้านดูการแต่งไม่ใช่แต่งร้านดูการแต่งทางเข้าดิโอ้โหอย่างก็อยู่ในหนังฮอลลีวูดนะครับนี่มีปงมีป้ายนะครับแล้วก็มีนักศึกษาเดินออกมาเมื่อกี้นี่อ่ะไปเราไปเดินดูนะตามมุมดูดูด,ด,ดูตามมุมเสาเป็นไงอของจริงเขาจะเป็นภาพแกะสลักนูนนะครับนี่เดินเข้าไปเลยโอ้เป็นเมืองแห่งนักเรียนนักศึกษามไม่ใช่นะครับเข้ามาก็ เราอย่าเพิ่งไปมองอะไรนะจริงๆมันก็มีร้านค้าขายอะไรทุกอย่างในนี้เลยนะในยุคนั้น <c oughs> อาจจะเป็นร้านค้าที่อยู่ในยุคนั้นค้าขายยุคนั้นมียุคนั้นมีนนมอะไรนะยุคนั้นมีกระเมขายด้วยนะครับมีน้ำส้มปันขายด้วยยุคโรมันดูสิเขาแต่งเขาแต่งชุดเขาแต่งชุดเฮ้ยเขาแต่งชุดเป็นชุดเขาขาวนะอสมัยโรมันมีโกโก้ขายด้วยนะครับน่สุดยอดนะมีผงโกโก้ขายด้วยนะครับ นี่นะเข้ามาในผลไม้อะยังพอเข้าใจได้นะครับว่าในยุคนั้นน่าจะมีขายอันนี้น่าจะเป็นประตูทางเข้าไปอีกเมืองหนึ่งนะแต่เราขอเดินชมเมืองอ่านี้นะครับเป็นร้านกาดีโอเดคอร์นะครับเนะ่เป็นเป็นปูนปั้นนะปูนปั้นซื้อไปตกแต่งงานนี้เขามี VR ให้เล่นด้วยดูสิโอโหเห็นแล้วหนาว <c oughs> นี่นะครับมี มีข้าวโพดนี่มีข้าวโพดต้มนะครับสมัยก่อนในะยุคโรมันก็จะมีนะมีข้าวโพดต้มขายนี่นะครับมีโต๊ะเขาตกแต่งนะเป็นผ้าคลุมตอนแรกตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเปิดให้ดูดวงแต่ความจริงไม่ใช่เนี่ยเปิดดูดวงแบบยิปซีอะไรประมาณนี้เนาะแต่ความจริงไม่ใช่อ๋อนนี้เป็นวัน VR นะเราก็เห็นด้วยว่าเขาเล่นเกมเอ้มีเกมให้เล่นด้วยนะโอ้สุดยอด แล้วก็จะมีคนยืนดูกันว่าเขาทำอะไรกันอ่โอ้ดูสเต็กสเต็กมาจากร้านฟาร์มอะไรนะกุสุมาเฮฟฟาร์มเขาใหญ่ดูดิเนี่ยน่ากินน่ากินน่ากินเดี๋ยวขอเดินดูร,บรอบๆก่อนนะเมื่อกี้ทางขวาเราไปมาแล้วเนาะดูสิมีลูกปั้นด้วยนะลูกปั้นคล้ายๆที่เซนทันบินเก้าเลยเซนทันบินเก้าเขาจะตัวใหญ่มากนะ,น,ะนี่ โอ้หดูดินี่นะครับทายในงานก็จะมีพวกนี่มีโคมไฟโคมไฟนี่สวยดูดิอืมโคมีเท่าไหร่นะแก้วนะแก้วแกะสลักบบกมีใส่มีโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับพันเรเป็นโคมไฟตุรกีเลยโอ้โหดูดิสวยนะ เฮ้ยข้าถท่าข้ามาตั้งเนี่ยมันมันมันเหมาะมันเหมาะมากเลยที่อยู่ในมันเหมาะกระตีมงานมากนะราคานะครับอันนี้สองพันะสองพันสวยเลยโหอ,อันนี้นําเข้ามาตั้งนะนะอัตโตแมนอาร์ตเดคอร์นะครับนี่ของฟานี่หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นนะครับโอ้โหคู่ละหมื่นหรือข้างละหมื่นน่าจะเป็นข้างละนะแล้วก็มีพรมนะนี่ผ้าอิหร่าน มีนะเขาจะสักหนานๆอันนี้ก็เป็นโอ้โหสวยนะสวยสวยสวยสนแจการที่สวยนะเมื่อกี้นี้นี่นะโอ้บริเวณงานก็จะมีเครื่องเครื่องเอ่อมียาด้วยนะมีเฮิร์บมีอะไรประมาณนี้นะโอ้เห็นพ่อหนุ่มสองคนนั้นะหนาวหนาวแทน <c oughs> เขาต้องเขาต้องทนยืนอ่ะเอเอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทําการไลฟ์นะครับอันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศก่นกอนน่าอันนี้น่าจะเป็นฐานของปืนใหญ่่ะปืนใหญ่นะครับเป็นล้อเกวียนนะนี่เขาดูแบบเต็มๆนะครับเขาจัดแบบถ้าเป็นในหนังเนาะเขาก็ต้องยืนแล้วก็มองศัตรูอยู่ข้างบน <laughs> ใช้ได้นะเขาท่านนี่มีวายนะครับวาย วายรีอินเดียนะวายกระเจี๊ยบวายลิ้นจี่นะครับวายเสาวรสนะวายกระชายดำโอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เราก็จะเห็นบ่อยเป็นกุ้งทอดนะมาทางด้านนี้โอ้ยร้านวายมีหลายหลายร้านที่เขาขายนะโอ้ดูซิค้งหมูนี่สี่หกสิบบาทนะครับนี่จัมโบ้เลยนะน่าจัดมากน่าจัดมาก ก็ถ้าจัดก็สามารถนั่งกินได้เลยนะเพราะเาจัดโต๊ะจัดอะไรให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกเมืองหนึ่งเมืองนี้รู้สึกว่าจะมีม้านะครับนี่แล้วก็มีร้านขายเยอะแยะเลยไม่รู้ว่าเรามาถูกหรือเปล่านะ <c oughs> ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นก็เป็นศาสตร,ร์ตราวุธกู้แผ่นดิน อ๋อเขาก็จะมีบอกนะว่าจัดวันที่13กับ24กันยาเนี่ยเจะเป็นเต็มแบบนี้นะเปลนเต็มปืนใหญ่เลยนะครับโอ้โหอย่างเท่นะนะเข้าไปดูโอ้โหนี่ดูเขาตกแต่งร้านนะครับนี่เขาเอาไม้นะเหลาเหลให้มันแหลมๆแล้วก็มามาติดตั้งอันนี้เป็นร้านวอฟเฟิลนะครับ บับเบิลวอเฟิลนะับมีรสออริจินอลข้าวโพดนะ59บาทมีให้ชิมด้วยนะครับโหนี่ร้านเค้กนี่โอย้ยดูดิสุดยอดอะสีโอ้โหน่าทาน <c oughs> น่ากินมากเลยนะสามชิ้นร้อยเอ้ยไม่แพงชิ้นละ35บาทเองนะเขาตกเลขอีกและ35 3ชิ้นร้อย <c oughs> มันไม่ใช่นะ <c oughs> อ่ะมาดูขนมปังระเทียนะโอดูความหนาหนามากอะขนมปังชีสนะครับขนมปังชีสแล้วมีพิซซ่าด้วยพิซซ่าชิ้นละสีบเก้าบาทนะครับ <c oughs> นี่นะบอกแล้วว่าเัาว่าซีคอนเนี่ยเขาจัดใหญ่จริงๆซ,ซีคอนอซีคอน ที่ไปอีกที่นาะ่สีนครินเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะอันนั้นก็จะจับใหญ่เหมือนกันโอ้โหนี่ปลาหมึกปลาหมึกชิ้นบรรเลมเลยนะครับอันนี้ก็น้ำ่อสุขภาพนะน้ำส้มมีขนมปังวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยานะครับงานนี้จัดมาได้สามย่าก็คือเป็นวันที่สามละอย่นน็นไงมีรองเท้าเข้ามาแซมแซมนบมีกระเป๋ามีถุงเท้านะครับเนาะ โหมีไม่อร่อยคืนเงินด้วยอะเดี๋ยวเรากลับมาดูลูกชิ้นปลานี่อันนี้เขาก็มีสัตว์ให้อาหารด้วยนะนี่ดูดิจัดว่ากลิ่นไม่แรงนะกลิ่นไม่แรง <c oughs> เพราะว่าเราไปงานที่ไหนสักอย่างเนี่ยแบบ <c oughs> กลิ่นนี้เตะจมกูก <c oughs> นี่นะครับ ไม่รู้ก็อ๋อตรงนั้นน่าจะมีขายขายพวกแครอทนะครับแล้วก็ขายพวกนมขวดเนี่ยมาป้อนมาแคะเนี่ยโอ้กลิ่นกลิ่นฟางกลิ่นฟางนี่นะสวัสดีครับนะป้อนอาหารสัตว์นะโอ้โหนี่นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาแน่เลยนะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาโชว์ตัวนี่นะแล้วก็หมูแคะเฮ้ยไม่นะไม่นะ อย่าทำอะไรไมันก็สะอายขึ้นนะ่ะนี่มาในห้างแล้วเฮ้ย mm hmm. แต่กลิ่นกลิ่นฟาร์มนี่แรงมากโ <laughs> oh. อเค okay. เนี่ยนะน้องหมูน้องหมูอ,หม oh. อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานนะครับนี่เขาตกแต่งเขาเก่งมากมากอ่ะไม่รู้จะใช้คำไหนมาชมละห้างซีคอนบางแคเนี่ยสุดยอดมากนายโอ้โห เขามีครีเอทีฟแบบเขจัดทีไม่ได้จัดแบบนิดๆหน่อยๆน,นะเขาจัดทีแบบโหเฮ้ยน่ารักมา,มาดูของกินกันต่อครับี่เนื้อปลายินนสีทอดนะแม่หล่อยยินดีคืนเงิน,น่ะดูขิ้ปลายินนสีทอดนะครับมีเป็นไซส์มีเป็นขนาดนะขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ เลือกกัน,นดูดิจะมีพวกของชำลงชมลวยมีขนมลูกชุบมีวุ้นมีน้ำส้มนะครับนี่มีบัตเตอร์เบราวนี่นะครับโอ้โอชิ้นละสิบบาทนะครับซื้อหลายๆชิ้นได้เลยะอันี้ันี้เลมอนนะครับนี่โอ้น้ำผึ้งมีน้ำผึ้งขายด้วยนะคนละจ็ดสิบบาทเองนะโอ้ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยมีสโมคกี้บดยด้วยนะครับมีสโมคกี้บายเป็นอุ้ยอันนั้นอะไรเอ่ยเย็นดริงค์ดื่มอร่อยมีให้มีให้ชิมฟรีด้วยนี่อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอกโอ้โหมีหลายมีไส้กรอกเนยชีสด้วยนะครับแล้วก็ราคานี่จับต้องได้ไม่แพง ปกติแล้วเนี่ยราคาที่อน่อา,อาหารที่อยู่ในห้างเนี่ยมันก็จะต้องแบบว่าราคาสูงใช่ไหมแต่ว่าในงานนี้นี้บอกว่าราคาจับต้องได้นะโอ้มีเชอร์รี่ USA ด้วยนะครับโลละ850บาทเองอน,นี่ก็น้ำปั่นน้ําปัน่นน้าปัน่นมีทัวทัวเทพนะครับนี่วันนี้คนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะนะครับของทอดมัน มันทอเดเไยเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปอีกเมืองนึงดีกว่านะไปเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าหลังกำแพงเนี้ยมีอะไรอยู่มาดูเป็นนางอะไรนะใช่โมนาลิซาไม่ใช่ไม่ใช่มนาลิซานี่นะเขานอนกันอย่างนี้ ดูดิวอลเปเปอร์เขาเนี่ยเหมือนมากเลยนะครับโห oh, จัดให้เขาได้นอนตอนนี้เป็นมุมพักผ่อนนะถ้าจัดว่ามีที่เช็คอินเยอะแยะเลยนะมีที่บอกาถ่ายรูปสวยๆนะครับอ๋ออันนี้ก็มาดูนะครับนี่เมื่อก่อนเขาใช้กูดเป็นพาหนะนะครับนี่เขาบอกห้ามไปเอนด้วยนะน่าจะเป็นโฟมอ๋อเป็นโฟมเป็นโฟม อ,อันนี้ก็สไตล์ยิปซีนะครับเนี่ยทางเข้า,าเมืองอียิปต์อียิปต์โบราณอ่ามีโอดยิปซีโบฮีเมียนโบฮีเมียนโบฮีเมียนอ๋อเนี่เนี่ยเขาแต่งตัวสวยเลยคนขายเขาก็แต่งสวยๆนะครับอ๋อเมืองนี้โคมเปอร์เซียง่ายๆผมมีผมขายด้วยนะครับ อมสวยด้วยนะครับผมกมะหยี่นะครับไม่อมฝุ่น1,590บาทนะครับอืมก็มีขายภายในงานนะครับอะอ่ามีน้ำหอมใช่ไหมโอ้โหน้ำหอมปราศจากแอลกอฮอล์นะครับอออันนี้ไม่ถั่วถั่วทอดด้านนี้ก็อะไรเอ่ยมีเตาไม้หอมนะครับเตาไม้หอม ด้านนูก็เป็นผักสดนะครับนโอ้หร oh. ้านนี้เคบับครับคนให้ความแบบสนใจมากเลยเคบับเคบับโอ้โหไอร้อนนี่บอกว่าโ <laughs> ะแท่ทกเลยมีนมีทั้นะเคบับอ๋อ oh. คน,เเนีเชฟไงเชฟเชฟอ๋อน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยว อันนี้ก็ฮันนะี่เลมอนเนาะมีสองล้านเหรอมันหอมน้ำผึ้งป่ามากเป็นน้ำผึ้งป่านะครับเ,เนี่ยอันนี้เป็นแก้วแก้วเซลามิกนะพวกมีเนื้อ,อย่างมีมาจากแต่ย่างชิรพันธ์อีกแล้วนะครับบอกแล้วว่าเขาตามหลอกหลอนเราไปทุกที่ <laughs> ตรงนี้เป็นมุมของแคคตัสนะครับแคคตัส สวยเลยนี่นะครับยังไม่หมดเท่านี้อันนี้เป็นบอ่อทรายขุดบอ่อทรายนะครับรับจำกัดรออละ20คนนะครับต้องซื้อสินค้าภายในงานนะครับแล้วก็เอาสินค้ามาแสดงให้กับอัศวินท่านนี้ได้ดูนะครับแล้วเขาจะอนุญาตให้เราเข้าไปขุดหาพระแสงของใมชาติขุดขุดบอ่อทรายอาจจะมี อะไรนะอันนี้มนสำหรับเด็กน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่นะหาบาทสิบาทเพื่อจูงใจนี่นะครับเราก็เดินมาจนถึงตรงตรงตรง,ตรง,ตรง,ตรงเมืองสุดท้ายเราไม่รู้ใช้ชื่อใช้ชื่อเมืองอะไรนะต้องกลับไปย้อนดูอีกทีนะนะครับนะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนกันนะครับก็ไม่ต้องออกไปเที่ยวต่างจังหวัดน,นะครับก็มาเที่ยวที่ห้างซีคอนบางแคได้เลยนะครับนี่ มีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเยอะแยะมีของกินแบบใครไม่รู้แบบอินซะหน่อยนะมีของกินในสมัยยุคโรมันนะเขากินเขากินอะไรกัน <c oughs> คนในยุคโรมันคนในยุคกรีอะไรพวกนี้เนาะ <c oughs> เขากินอะไรกันน่ะนี่เขากินอะโวคาโดเสาลวดปั่นหรือเปล่านะครับนี่หรือเขากินน้ำแตงโมปั่นนะโอ้โหหรือเขากินนไอติมไอสกีเม็ดจิ๋วจากเกาหลีเป็นอาหารนะ ก็มาเที่ยวกันได้นะเนี่ยทไมก่องกินเคบับเขากินชาชาักเขากินชักไปกันใหญ่แล้ <laughs> มามาเที่ยวกันมาเที่ยวกันครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงตอนช่วงบ่ายสองโมงนะครับอ่าก็ยังไงก็ติดตามติดตามในเพจของอ่าซีคอนได้นะครับของซีคอนบางแคนะครับได้นะครับเน่เป็นไงท่านางเมื่อกี้มีลูกกันหรอเนี่ยดูดิ นี่นะครับเด็กเออครับเนี่เนี่นะเขามีลูกแล้วเขามีลูกแล้วเราอย่าไปยุ่งกับเขาเนี่ยมีกิจกรรมการแต่งตัวนะครับแต่งตัวแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนเตียงถ่ายรูปก,กับน,น้องเขาได้นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันหน้าโคลิเซียมนึกออกละชื่อนี้ชื่อโคลิเซียมนะครับเดี๋ยวเขาจะเตรียมการแสดงแล้วตอนช่วงบ่ายสองนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มกันนละเริ่มกันนละนะยังไงก็ากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำที่ต่อๆไปนะครับไปแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ